สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้ากระผมนายมงคลอยู่โตเป็นผู้รายงานข่าวครับ วันนี้ผมจะนำข่าวสาระดีๆมานำเสนอให้กับพี่น้องเราชาวเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และชาวจังหวัดลพบุรีได้รับทราบข่าวสาร ข้อมูลของทางเทศบาลเมืองลพบุรีดังต่อไปนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เปิดโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสุขภาพสายตา เพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านสายตา ด้วยการตรวจวัดสายตาโดยจักษุแพทย์ ให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ ประชาชนกลุ่มเสี่ยง และผู้ด้อยโอกาสในชุมชนเขตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมสนับสนุนแว่นสายตาที่เหมาะสม ขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เป็นประถมฤกษ์ในการตรวจวัดสายตาก่อนที่จะเยี่ยมชมการดำเนินการในครั้งนี้ ที่ห้องประชุมด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสุขภาพสายตา โดยมีนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี นายวิทูล พักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมให้การต้อนรับ โดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวรายงานว่าปัญหาสุขภาพสายตาเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลดวงตา ถนอมสายตา เฝ้าระวังการป้องกันโรคที่เกี่ยวกับดวงตา วิถีชีวิต สิ่งแวดล้อม ตลอดจนเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อสมรรถนะทางสายตา และดวงตามีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขึ้น ซึ่งปัจจุบันพบผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้ด้อยโอกาสที่พบปัญหาทางสายตา เช่น ตาพร่ามัวจากโรคต้อที่ตา ปัญหาสายตายาวทำให้การมองเห็นไม่ชัดเจน ซึ่งเป็นสาเหตุไม่สามารถทำกิจกรรมได้อย่างปกติ และอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ จากความสามารถในการมองเห็นลดลง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มวัยทำงานที่ต้องนั่งทำงาน หรือใช้สายตาหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ทำให้เกิดภาวะผิดปกติของการมองเห็น เทศบาลเมืองลพบุรี โดยกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี เห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาทางด้านสายตาให้กับประชาชน จึงจัดทำโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสายตาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อสนองต่อความต้องการของประชาชนในการแก้ไขปัญหาทางด้านสายตา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาแก่ผู้มีปัญหาทางการมองเห็น โดยการตรวจคัดกรองโรคทางตา ค้นหาผู้ที่มีปัญหาทางสายตา โรคทางตา และตรวจวัดสายตา โดยจักษุแพทย์ ได้แก่ ประชากรกลุ่มผู้สูงอายุ ประชาชนกลุ่มเสี่ยง และผู้ด้อยโอกาสในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมสนับสนุนแว่นสายตาที่เหมาะสม เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข โดยให้บริการตรวจวัดสายตาจำนวน สาม วัน คือตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่จะมีการมอบแว่นสายตาให้กับประชาชนหลังจากที่มีการตัดเสร็จเรียบร้อยในโอกาสต่อไป ด้านนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า นับเป็นโอกาสอันดีที่ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดทำโครงการประชาร่วมใจห่วงใยสุขภาพสายตาขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาและสนองตอบต่อความต้องการของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่มีวิถีชีวิตสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อสมรรถนะทางสายตาและดวงตามีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ที่มีปัญหาทางด้านการมองเห็น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัย โครงการประชาร่วมใจห่วงใยสุขภาพสายตา ได้ดำเนินการตรวจคัดกรองโรคทางสายตา ค้นหาผู้ที่มีปัญหาทางสายตา ตรวจวัดสายตา และแก้ไขปัญหาทางสายตา ตลอดจนให้การสนับสนุนแว่นสายตาที่ได้มาตรฐาน และมีคุณภาพ โดยจักษุแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ ทำให้ผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตา ได้รับการแก้ไขปัญหาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุข สามารถทำงานได้ไม่มีอุปสรรคจากสายตา จากนั้นนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้เป็นประถมฤกษ์ในการตรวจวัดสายตาก่อนที่จะเยี่ยมชมการดำเนินการในครั้งนี้ สำหรับข่าวต่อไปในวันนี้นะครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้า สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ซ่อมบำรุง ระบบเสาไฟฟ้าไฮแมสหรือเสาไฟฟ้าถนนแบบสูง ภายในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการสัญจร ในช่วงเวลากลางคืน ในบริเวณถนนวิชาเยนทร์ ถนนหน้าพระกาฬ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้า สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ซ่อมแซมบำรุงระบบเสาไฟฟ้าไฮแมสหรือเสาไฟฟ้าถนนแบบสูง ภายในโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ซึ่งมีจำนวน สี่ ต้น โดยเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ประสานงานขอรถบันไดจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อดำเนินการในครั้งนี้โดยในครั้งนี้เป็นการบำรุงซ่อมแซมระบบเสาไฟฟ้าไฮแมสหรือเสาไฟฟ้าถนนแบบสูง ให้ใช้งานได้อย่างปกติ ทั้งนี้เมื่อทำการซ่อมแซมบำรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจะสามารถเพิ่มความสว่างให้กับถนนวิชาเยนทร์ ถนนหน้าพระกาฬ ซึ่งเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองลพบุรี ทั้งเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องถนน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้ออกสำรวจตรวจสอบ ซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะ ไฟฟ้าส่องถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้สามารถใช้งานได้อยู่เสมอ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงต่างๆ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการใช้รถใช้ถนนในยามค่ำคืน และเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และเพื่อให้ผู้ใช้รถใช้ถนน และพื้นที่สาธารณะ ภายในชุมชนมีแสงสว่างอย่างเพียงพอ รวมทั้งให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่งานไฟฟ้า สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรี วางแผนดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง พื้นที่ที่เสี่ยงต่อภัย ทั้งถนน ตรอก ซอย พื้นที่สาธารณะให้มีแสงสว่างเพียงพอ ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง เพื่อให้ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองลพบุรี และประชาชนที่สัญจรไปมามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และได้รับความสะดวกในการเดินทางสัญจร ลดการเสี่ยงปัญหาอาชญากรรม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีครับ ต้องการรับสมัครพนักงานดังนี้ หนึ่ง แม่บ้านจำนวน หนึ่ง อัตรา สอง นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง อัตรา สาม พนักงานเทศกิจจำนวน สอง อัตรา สี่ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน สอง อัตรา สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามและยื่นใบสมัครได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในวันเวลาราชการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสวัสดีครับ